ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ใต้เตียงแค่เสียงก็สยิวโอ้อยากฟังครับเป็นยังไงครับเรื่องนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ น้องผมนี่แหละสมัยวัยรุ่นนะน้องที่นับถือเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละ
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ ของเด็กวัยรุ่นซึ่งซึ่งสนุกสนานกับการเที่ยวเตะสำมะเลเทเมาของมันมาก
อืม
พอเป็นวัยรุ่นอ่ะการเที่ยวกลางคืนเป็นเรื่องปกติเลย
โอ้ปกติครับ
สนุกสนานมากไปไปทุกคืนจะเรียนหนังสือไม่เรียนหนังสือมันไปทุกคืน
อืม อืม
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Nova Dash คู่ใจของมันไป
โอ้โห ตัวตัวตัวหล่อเลยนะตัวนี้นะ
อ่าได้ละ
เออเออ
Nova Dash คันนี้ไปเลยขี่ไปกับแก๊งเขาสี่ห้าคันก็ไป คิดซะว่าบ้านผมเนี่ยอยู่สาทรเนาะถ้าคนอยู่กรุงเทพจะรู้นะบ้านผมอยู่สาทร
ครับ ครับ
แล้วมันขี่ไปเที่ยวกันที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหนฮะ
ศรีนครินทร์
โอ้โอ้
ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสี่ห้าคันสนุกสนานมากตอนไปมันสนุกแหละ
ครับ
ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ก็แว้นกันไปเมื่อก่อนกฎหมายมันยังไม่แรงขนาดนี้แหละ
อืม
มันก็ไปแว้นกันสามสี่คันก็ขี่กันไปเล่นกันไปจากสาทรไปถึงศรีนครินทร์มันไม่ไกลหรอก
ครับ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
ขาไปสนุกดิขากลับได้ที่เนี่ย เริ่มขี้เกียจแล้วแบบ ขี่เมาเมาไม่อยากจะขี่เท่าไหร่แต่มันเอารถไปนี่ทำไงได้ก็ต้องขี่กลับแหละ
อืมอืม
แต่เรื่องที่เที่ยวที่เนี่ย ที่มันเลือกที่นี่เพราะอะไรรู้ป่ะเป๊ะ
เพราะ
พี อาร์ สวยมาก
พี อาร์ สวย
พี อาร์สวยมากๆเด็กเคเล่านี่แหละเด็กเคบีนี่แหละ
อ่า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  โอ้ยเด็กแถวศรีนครินทร์เนี่ยผมบอกได้เลย
โอ้โห
แทบทุกร้านแทบทุกร้านอืมอืมอืม
แจมแจมทั้งนั้น แจมแจมทั้งนั้น มันก็เลยไปกันเกือบทุกคืนเลยไปติด
ครับ
พี อาร์ ใช้คันนั้นดีกว่า
เออ
ชอบมากไปนั่งแซวเขานั่งคุยกับเขา พอมันไปบ่อยเข้าอ่ะมันก็สนิทกันอ่ะ
อืมอืมครับ
ใช่ไหมนักเที่ยวกับ พี อาร์ ก็สนิทกันอ่ะ น้องผมมันก็ไม่ใช่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่สักเท่าไหร่หรอกมันก็โอเคละ
เออ
จีบกันไปจีบกันมาเฮ้ย มันได้ พี อาร์ เว้ย
อืม
เออได้ พี อาร์ เป็นเป็นเป็นแฟนตอนนั้นน่ะ
โอ้ โอ้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
ไปแขกไปเที่ยวแล้วก็พอ ใช่ แล้วพอเลิกร้านแล้วก็พาขับไปพาเขาขับไปส่งคอนโดอพาร์ตเมนต์เขาอย่างเงี้ย
เออ
เออพอไปถึงคอนโดอพาร์ตเมนต์เขาอ่ะ มันก็คงจะไม่แค่จอดรถส่ง หน้าคอนโดแล้วขับหรอกจริงปะ
อืมอืมใช่ฮะ
เฮ้ยไปถึงนั่นแล้วอ่ะไปถึงที่แล้วจะกลับยังไงอ่ะ
เออ
ไม่กลับหรอก
อืม
ก็ชวนขึ้นไปห้องขึ้นไปนั่งเล่นคุยกันนั่ง
ครับ
สังสรรค์จิบนู่นนิดนิดหน่อยคุยกันไป
เออเออ
พอคุยกันไปได้ที่เนอะแอลกอฮอล์มันเข้าปากไปเรื่อยเนาะ
ครับ
กิจกรรมเข้าจังหวะมันก็เริ่มขึ้นอ่ะนะ
<chuckles> อืม ครับ
มันก็จัดแจงแค่แกอะไรกันก็ว่าไป
อืม
แต่ถ้ากิจกรรมเข้าจังหวะมันเริ่มขึ้นเนี่ยเป๊ะ
อ่า
มันมีเสียงเสียงหนึ่ง เคาะประตูตึ้ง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 
เออ
แล้วก็ตะโกนชื่อ พี อาร์ คนนี้ ขวัญ
อุ๊ย
ขวัญ
เออ
จิบหายเนี่ย
เป็นผู้หญิงผู้ชายโอ้ยผู้ชายด้วย
เสียงผู้ชายเคาะประตู
เอา ๆ ๆ ๆ
เคาะประตูกึ่ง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 ขวัญขวัญ
เออ
คิดในใจน้องผมคิดในใจ
โอ้โฮ
ผัวมึงแน่
ครับ
ผัวแน่แน่
เออ
แล้วผู้หญิงก็แบบยังอยู่ในแบบนั้นก็ลุกขึ้น แต่งตัวสุภาพพี่น้องน้อง พอพี่เขาอายุมากกว่าน้องผมอะน้อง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 
อืม
น้องผัวพี่มานั่นไงผมคิดแล้ว
โอ้ย
น้องผมคิดในใจไม่ไม่มีผิดเลย
เออเอาแล้วมึง
คืนแรกของกิจกรรมเข้าจังหวะไม่จริงๆเคาะ
อืม
เสียงเคาะยังดังอยู่นะ
อืม
ขวัญเขาตะโกนมาไปแป๊บนึงพี่หนูเข้าน้ำอยู่แป๊บนึงนะ
ครับ เออ
ตอนเนี้ยลุกลี้ลุกลนในห้องมันสองคนจะเอายังไงอะ
ๆเออ
ถ้าเปิดเข้ามา
อื้อฮือ
ไอ้คนอยู่ในห้องอะกับไอ้คนข้างนอกอะ
โอ้ ครับ
ชัดกูว่ามีเรื่องแน่
ตายแน่
ทำยังไงวะ
เออ
น้องผมมันก็เดินไปที่ระเบียง มองซ้ายมองขวา
อา ๆ
ไอ้ห้องข้างๆอ่ะ กับห้องที่ขวัญเขาเนี่ย ซึ่งซึ่งมัน ไม่มีอะไรขั้นมันสามารถกระโดดไประเบียงข้างๆได้นะ
อ๋อ ครับ เออ ๆ ๆ
แล้วชั้นที่มันอยู่ก็ไม่ได้สูงจนหน้าหวาดเสียวขนาดนั้นชั้นสามอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่สูงมากหรอกมันก็เฮ้ยเอาวะ ทำไงอะตอนนั้นอ่ะ
อืม
ก็คว้าเสื้อผ้าได้คว้าของได้ก็กระโดด ข้ามจากระเบียงห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง
อืม ๆ
ด้วยความที่ห้องข้างๆมันไม่มีคน
ครับ
มันมืด
อา
ก็เฮ้ยเอาวะไปหลบอยู่ห้องนี้ก่อนแล้วกันวะ
เออ
เผื่อหัวเข้าไปหรืออะไรแล้ว
ค่อยว่ากัน
เราค่อยกลับมาก็ได้
เออ
เออเออ แต่ว่าเวลา เสร็จแล้วน้องผมโดดไปแล้วนะ
ๆ ครับ
ขวัญก็เปิดประตู ไอ้ตอนนี้มันนั่งหมอบอยู่ตรงใต้ก็ใต้ขอบระเบียงอ่ะเผื่อไอ้ผู้ชายนั้นเปิดระเบียงมามันจะได้ไม่เห็นไง
อา อืม ๆ
มันหมอบสนิทมาก
ครับ
เสมือนมันจะเป็นพื้นไปเลยตอนเนี้ย
เออ
หมอบไม่เห็นเลย เขาก็คุยกันเสียงน่าจะไม่เปิดประตูช้าพี่
อืม
กลับมาเอาของที่ห้องอ่ะลืมของไว้บอกอ๋อพี่ พอดีหนูเข้าห้องน้ำอยู่ไอ้เสียงพี่แล้วล่ะเขาก็คุยกันดีนะ
ครับ
เสมือนว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้นในห้องใบนี้
โอ้โฮ อ้าว
เออทุกคนมันเนียนหมดตีเนียนไปหมดเลย
อา
สักพักผู้ชายเขาแทนที่จะเออเหมือนหยิบของหยิบของแล้วจะออกไปไม่กับว่าเอ้ยก็นั่งคุยกันยาวอีก
หือ อืม
ตอนนี้น้องผมก็นั่งเอาหลังพิงระเบียงอีกห้องนึงข้างๆอ่ะซึ่งอยู่นอกชานกันนะเป็นระเบียงข้างนอกอ่ะ
เออ ครับ
แต่เสียงในห้องขวัญนะเขายังมีเสียงคุยกันอยู่เลยแสดงว่ามันยังไม่กลับอ่ะ
อืม
เออจะเอายังไงต่อวะกู
อืม
กลับไปก็ไม่ได้ ห้องนี้ไม่รู้ห้องใครอยู่เหมือนกัน
ครับ
เพิ่งจะมาคอนโดนี้ครั้งแรกด้วย
อา
ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะ จะทางไหนทีไร่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไง
ครับ
ได้แต่นั่งฟังเสียงเขาคุยกันในห้อง
อืม
เสียงมันก็ไม่เงียบสักทีว่ะ มันก็เลยเอื้อมมือไปบิดประตูข้างหลังห้องนั้นนะที่มันกระโดดข้ามไป
อืม อืม ๆ
ล็อก
ครับ
ล็อกล็อกทำยังไงล่ะคนนี้
อา
นั่งรอไปแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จแล้วล่ะตอนเนี้ย เสียงก็ไม่เงียบยังคุยกันอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่อง รถเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้
ครับ
แต่ว่าระหว่างที่มันมันฟังเสียงในห้องคุยกันอ่ะ ไอ้ประตูที่ตอนแรกมันบิดแล้วนะแล้วมันล็อกอ่ะ
อืม ๆ
มันเปิดกรึ๊ก
อุ๊ย
ประตูมันเปิดกรึ๊กเฮ้ย
เออ
เฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้เราบิดไม่ดีวะ
โอ้โฮ เออ
หรือว่าเมื่อกี้เราอาจจะบิดไม่ดีเรารีบนะเราตกใจก็เป็นไปได้
ครับ
พอกรึ๊กพอกรึ๊กประตูมันก็มันก็ค่อยๆเปิดแอะอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มันก็เออมันก็ลุกขึ้นสงสัยเราเปิดไม่ดีเมื่อกี้มันก็เลยเปิดประตูแล้วเข้าไป ห้องมืดสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ห้องเนี้ย
อือฮึ
มันก็เดินนะประจำได้เนี่ยห้องพี่ขวัญมันห้องพี่ขวัญนะเขามีปลั๊กไฟตรงเนี้ยห้องในคอนโดมันต้องปลั๊กไฟเหมือนกันหมดแหละ
อา มันต้องเป็นรูปแบบเหมือนกัน เออเออ
ถูก
ๆ
นี่แหละเออมันก็เปิดแป้ง เฮ้ย ไฟติดห้องใครวะเนี่ย เวรแล้วกู มันก็เปิดจะเปิดประตูหน้านะเพื่อจะออกไปข้างนอกให้ได้
เออ เออ ๆ ๆ
มันก็บิดประตู กรึ๊ก
อา
เปิดได้ มันก็กำลังจะดันประตูออกไปข้างนอก
อา
คือคือ ติดแม่กุญแจ
โอ้โฮ อ้าว ล็อกครับ
เฮ้ยเราอยู่ห้องเขาอะถ้าเจ้าของห้องเข้ามาจะทำยังไงวะกู
อืม โอ้โฮ ซวยเลยนะ
บอกก็ไม่ได้ว่าเผื่อเผื่อไอ้ห้องนี้มันรู้จักกับผัวพี่ขวัญเขาอะ
อืม ครับ
ทำไงวะ มันก็นั่งคิดอยู่ในห้องตั้งนาน เอาไงดีวะกู จะกลับไปก็ไม่ได้จะกระโดดข้ามอีกก็ไม่รู้ไปห้องใครอีกก็ไม่รู้
อืม ๆ
นั่งนั่งนั่ง พอนั่งไปในห้องอย่างเงี้ยไป
ครับ
มันมีเสียงเดินมาปึ๊บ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 ในใจน้องผมคิดว่าอย่าหยุดห้องนี้นะ
อา
เดินไปห้องไหนก็ได้อย่าหยุดห้องนี้นะ
อา อะฮะ
แต่ใจคิดว่าเออพี่เดินไปเลยห้องไหนก็ได้ ความคิดมันเป็นจริงเว้ย
หยุดเหรอ?
เสียงมันอยู่อยู่หน้าห้อง
เออ คือ อา
สิ่งแรกที่มันทำคือดับไฟปั๊บ
อืม
แล้วก็ทำอะไรรู้ป่ะ
ทำ
มุดตัวอยู่ใต้เตียง
โอ้โฮ
ซึ่งมันเป็นเตียงเหล็กอะเต้เตียงเหล็กขาเตียงเหล็กอะข้างล่างมันมีช่องให้เข้าไปได้อะ
เออ ครับ เออๆอืม
ก็มันไม่รู้จะไปไหนตอนเนี้ย ทางเดียวเหรอวะมุดเข้าไปก่อนแหละ
อืม <chuckles> ครับ
เออเผื่อเผื่อเขาจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรเราก็จะได้สวนตัวออกไปได้ไง
เออ
มันก็เออไปมุดอยู่ใต้เตียงเขานี่แหละ เขาก็เปิดไขแม่กุญแจตึ๊กตึ๊กแล้วก็เปิดเข้ามา
อา
เขาก็เปิดไฟแป๊ะ แต่สายตาซึ่งไอ้น้องผมมันมองลอดใต้เตียงไปเนี่ย
อืม
มันเป็นคนสองคนไม่ใช่คนเดียว
ครับ
ผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายหนึ่งคน
อืม อื้อฮือ
แต่เอ้ยจะออกไปไงถ้าคนเดียวมันเผื่อจังหวะเข้าห้องน้ำใช่ปะ
ครับ
ก็ได้มุดออกไปได้
เออ ๆ
เอามาสองคนจะออกยังไงวะ แล้วเขาก็ยืนคุยกันนะเออพี่อย่างงู้นอย่างนี้เข้ามาก่อนดิพี่
ครับ
ชวนผู้ชายเข้ามาในห้อง น้องผมกูว่าชัดคืนนี้กูว่าชัดแน่ กูจะไปไหนแล้วคราวนี้ไปไหนไม่ได้ละอยู่ใต้เตียงตอนนี้
อืม โคตรซวยเลย
เขาก็
<chuckles>
หิ้วเครื่องดื่มไปวางที่โต๊ะ
ครับ
หิ้วดื่มวางที่โต๊ะเขาก็เปิดกินกันเอาพี่กินก่อนนู่นนะผู้หญิงก็เข้าขอขอตัวเข้าไปห้องน้ำไปอาบน้ำอาบท่านะ
ครับ
ผู้ชายก็นั่งดื่มอยู่ที่โต๊ะ
อา
แล้วก็คุยโทรศัพท์ เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้าไป คิดดูดิไอ้คนที่อยู่ใต้เตียงอ่ะกระดุกกระดิกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
โอ้โฮ เออ เข้าใจเลย
ถ้าเกิดมีเสียงเอ๊ะอะไรขึ้นมาตอนนั้นอ่ะ
อื้อฮือ
มันจะเกิดอะไรขึ้นวะคิดในใจว่ากูติดคุกแน่ๆกูขโมยอะไรแน่ๆสักอย่างแหละ
อื้อฮือ อื้อฮือ
บ้าไปกว่านั้นน้องมันคิดเกินไปกว่านั้นอีถ้าคนนั้นเป็นผัวเขาอะแล้วกูเป็นผู้ชายอยู่ในห้องเมียเขาอะ
โอ้โฮ เออ ซวยอีก อ้าว
นอนนิ่งที่สุด
ครับ
ตัวรีบที่สุดทำเท่าที่ทำได้ แล้วผู้หญิงเขาก็ออกมาจากห้องน้ำ ออกมายืนคุยกับผู้ชายเนาะ
ครับ
มันอะมองลอดใต้เตียงตลอดเวลาเพื่อจะดูขาว่าใครไปไหนอะไรยังไง
อืม
และสิ่งที่มันเห็นนะ
ครับ
มันก็เป็นผ้าขนหนูผืนหนึ่งตกมากองอยู่กับพื้นกึ๊ก
อาย อืม ๆ
แล้วก็มีเสียงขึ้นไปบนเตียง
อา ๆ
คิดในใจว่ากิจกรรมเข้าจังหวะเหมือนกูแน่ๆมันต้องเกิดกิจกรรมเข้าจังหวะแน่ๆตอนนี้ผ้าขนหนูมันกองอยู่ที่พื้นแล้ว
อืมๆ ครับ
สักพักก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็มีเสียงเตียงของผู้ชายตกมาที่พื้นปึ๊ก
อา เออ
อ๋อโอ้ เกิดอะไรขึ้นอยู่บนหัวว่าตอนนี้มันก็คิดนะ
เออ
แล้วแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเตียงมันก็โยกซ้ายทีโยกขวาที
อื ม ๆ
ก็มีเสียงนั้นเสียงนี้รอดมาตลอดเวลา
เออ เออ ครับ
นอนฟังแบบโอ้โหกิจกรรมเข้าจังหวะมันยาวนานซะเหลือเกิน
อืม
กว่าจะจบกิจกรรมเข้าจังหวะสองคนนี้มันยาวนานซะเหลือเกิน ก็มันก็ดูอ่ะอ๋อเดี๋ยวกางเกงตกมาปุ๊บสักพักก็มีเสื้อของผู้ชายตกลงมาปุ๊บ
เออ ๆ
โอ้ โห เตรียมก็เกิดกิจกรรมแบบนั้นอยู่บนหัวมันตอนเนี้ย
ครับ
หัวซึ่งมันอยู่ใต้ที่นอนเนี่ยก็คงคิดเออให้มันจบเร็วๆเถอะ
อา
ไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากรู้ว่าจินตนาการภาพตามเสียงที่มันเกิดขึ้นข้างบนที่นอนน่ะ
อืม
เออมันก็เมื่อไหร่จะจบสักทีก็จบแล้วอย่างน้อยเนี่ยเขาไปห้องน้ำไง
เออ
กูก็จะหนีแหละ ใจคิดอย่างนี้กูจะหนีออกจากห้องนี้ไปให้ได้
ใช่ เออเออ
กิจกรรมคัจวะก็เริ่มดำเนินกันไปจนจบ ผู้ชายก็ลงมาจากเตียงตึ๊บก็เห็นขาผู้ชายผู้ชายก็เดินไปเข้าห้องน้ำแต่ผู้หญิงยังอยู่บนที่นอน
อืม ครับ
เอาไงดีว่ากู จะมุดออกไปก็ไม่กล้าชำเลืองเผื่อเขาไม่ได้นอนหลับอ่ะ
อา
เผื่อเขานอนอยู่เฉยๆอ่ะ
เฮ้ย ครับ
ถ้าละมุดออกไปแล้วสายตามันแงะเจอกันจะทำยังไงอ่ะ
เออ
โอ้โหออกก็ไม่ได้ ผู้หญิง ไม่มีการเคลื่อนไหวบนที่นอนนะก็คิดว่าผู้หญิงจะหลับเพราะว่าแต่ผู้ชายอยู่ในห้องน้ำตอนนี้อาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงอาบน้ำผู้ชายอยู่ในห้องน้ำ
อือๆๆ ครับ
มันก็เอาเสียงเว้ย ใจคิดเอาค่อยๆค่อยๆคลานออกมาแล้วกัน
อื้อฮือ
เผื่อเผื่อจังหวะผู้หญิงเขา
เออ
หันไปทางอื่น
โคตรลุ้นเลยอะ
อย่างน้อยอ่ะปุ๊บแล้วก็คลานคลานเปิดประตูแล้วออกไป
เออ
มันก็กำลังจะคลานมาจากใต้ที่นอนนะ เสียงห้องน้ำเปิดเสียงห้องน้ำปิดฝักบัวปุ๊บแล้วก็เปิดประตูห้องน้ำกรึ๊บชิบหายแล้ว
อุ๊ย
ถอยกลับเข้าไปอีก
โอเคครับ
ถอยไม่เข้าไปอีก ขับเข้าไปอีกโอ้
โอ้โฮ
กู แต่ผู้ชายก็เดินกลับมาที่นอนแล้วก็ขึ้นไปบนที่นอน
เออ
แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเหมือนเหมือนทุกอย่างสงบอะ
ครับๆ
คือตอนเนี้ยออกก็ไม่ได้
อื้อฮือ
นอนฟังเสียงเผื่อมีเสียงก้นเสียงอะไรวะ เอาว่า
อืม
อย่างน้อยมีเสียงก้นมีเสียงอะไรเหมือนจะหลับสนิทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็นอนฟัง ไม่มีเสียงก้นไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้น เอาไงต่อวะกู จะจะปีนออกไประเบียงตะโกนกลับไปห้องเดิมก็ไม่ได้เผื่อผัวพี่ขวัญก็อยู่อีก
โอ้โอ้โฮ เออ
ไอ้นี่ก็อยู่บนที่นอน จะอยู่ยันเช้าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อื้อฮือ
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะตอนเช้าอย่างเงี้ย
ครับ
นอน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 เอ้า ตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน
อืม
ถ้าเกิดเขาหันมาเห็นเลยเขาเฮ้ยอะไรขึ้นมาเราก็จะบอกว่าพี่ผมโทษทีพี่ผมผมมาจากห้องนู้นมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นผมหนีมาตกอยู่ตรงนี้พี่
เออ ครับ
พูดความจริงเลย
อืม
ถ้านอนอยู่ใต้เตียงตลอดคืนกูก็ไม่ไหวเหมือนกันมันก็บอกอย่างนั้น
เออ
เอาวะคานคานค่อยๆคานคืบคานออกมาจากใต้เตียงนะ
ๆ ครับ
แต่ระหว่างที่มันกำลังจะหัวพ้นจากจากขอบใต้เตียงที่นอนมาแล้วมันก็มีมือมือหนึ่งตกมา
อืม อา
อยู่ตรงข้างที่นอนคืบ เหมือนคนนอนดิ้นแล้วมือลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย
อา ครับ
เฮ้ยมือถอยกลับเข้าไปอีก
<chuckles>
ถอยกลับเข้าไปอีก ออกอีกทางดีกว่ามุดไปอีกข้างหนึ่ง
เออ
เผื่อเผื่อเขาพลิกมาทางนี้ไงเราก็เลื่อนตัวไปอีกข้างหนึ่ง
อืม
ซึ่งบอกก่อนว่าน้องผมเนี่ยเป็นตัวไม่ได้ตัวใหญ่มากตัวเล็กๆบางๆผอมๆอย่างเงี้ย
อืม
มันมันกระดึบกระดึบไปได้ตัวมันไม่โดนขอบข้างบนที่นอนหรอก
ครับ
มันก็ไปไป กะว่าไปอีกข้างนึงจะออกไปได้ พอไปถึงใกล้ๆจะออกไปแล้วมันมีขาลงมากึ้ง
อืม
เหมือนคนนอนดิ้นอ่ะพลิกตัวไปอย่างเงี้ย
โอ้โฮ จังหวะ อา
นี่เบ้ยกู เฮ้ย คิด เอายังไงวะยังคิดอย่างนี้นะคนมันมันมันหนีอยู่ตรงนั้นไม่รู้อย่างเอาไงวะ
ครับ
ซ้ายไม่ได้ออกไม่ได้ขวาก็ออกไม่ได้
อืม
แม่งออกมันไปตีนนี่แหละ
<chuckles>
ขาออกไปตีนนี่แหละค่อยๆเอาขาขยับขยับตัวไปแล้วค่อยเอาตัวถัดๆไปอย่างเงี้ย
ครับ
เอาให้ถึงออกมาให้ได้ก่อน พอมันเอาขาถอยมาก่อนนะตอนนี้เพราะตัวมันพลิกตัวไม่ได้นี่
อืม
หัวมันอยู่ตรงนั้นนี่มันก็ได้จะถอยขาออกมาก่อน
ครับ
จากปลายตีนนะถอยขาถอยขาถอยขามาเรื่อยๆพ้นมาสักครึ่งตัวแล้ว
อา
พ้นมาถึงสะดือแล้ว มันก็มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น
ครับ
มันหันไปทางซ้ายมือซึ่งตอนแรกเห็นขาลงมาอยู่ใช่ไหม มันก็หันไปมันก็มี
อืม
คนก้มหัวลงมาใต้ที่นอนเนี่ย
อุ๊ย
ก้มหัวลงมามองใต้ที่นอนคนนี่แหละก้มหัวลงมามองใต้ที่นอน
อา ๆ
แล้วก็บอกว่า จะไปไหนจ๊ะ
อุ๊ย <chuckles>
ไม่ฟังต่อเหรอ
เฮ้ย
ถอยอย่างเดียวถอยถอยถอยออกมาให้พ้นก่อน พอถอยออกมาปุ๊บ ผมพ้นแล้วใช่ไหมมันก็กล่าวว่าพี่ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ มันกลับพูดอย่างนี้เลยบอกพี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนนี้มันยังมันยังไม่พ้นที่นอนนะมันก็ถอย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 จนหัวพ้นพ้นปลายตีนเขาแหละ
เออ ครับ
มันก็ขึ้นมาพี่ผมขอโทษ
เออ
จะพูดแค่นั้นเองพี่ผมขอ ไม่มีใครบนที่นอน
บ้า
ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวบนที่นอน
อาจารย์หอ เฮ้ย
ไม่มีแม้แต่คนเดียวบนที่นอน มันก็เฮ้ย แล้วไอ้กิจการที่มันเกิดขึ้นล่ะและสิ่งที่เห็นน่ะ ตั้งแต่ผ้าขนหนูจนอะไรอ่ะ คืออะไรวะ
เฮ้ย ขนลุก
มันก็เฮ้ยถอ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 ยไปชนประตูตอนเนี้ยที่นอนไม่มีใครจริงๆบอกพี่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวบนที่นอนเลย ผมถอยไปถึงสุดประตูผมเอามือซ้ายเนี่ยเปิดสวิตช์ไฟ
เออ
แปะแปะแปะ ไฟไม่ไม่ติด
โอ้โฮ
ไม่ติดพี่เปิดนี่ก็เปิดไม่ติด
อืม ๆ อืม
โอ้ยชิบหายแล้วกูเข้ามาห้องใครวะเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โฮ
มันก็เปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูเปิดได้แต่มันล็อกแม่กุญแจ
อ้าว ล็อกอีก
แม่กุญแจล็อกอยู่ข้างนอกมันล็อกแม่กุญแจอยู่ มันก็เปิดกึกกึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย <chuckles>
ตัดสินใจ
เออ
ตะโกนเถอะ
โอ้
มึงต้องตะโกนละเพราะในห้องไม่มีใครอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็เปิดประตูประตูเปิดได้หน่อยนึงนะเพราะติดแม่กุญแจนะเอ้มันก็ฝากปากจอดตรงประตูพี่ครับพี่ครับช่วยด้วยครับพี่พี่ครับ
เออ โอ้โฮโอ้โฮ
มีใครอยู่บ้างพี่ช่วยผมด้วยครับตะโกนอย่างเงี้ยลั่นคอนโดเขาเลย ไอ้ห้องนั้นห้องนี้ก็เปิดมาเฮ้ยยังไงน้องเอ้ยอะไร เข้าไปยังไงเนี่ยเข้าไปได้ยังไง
อืม
พี่ครับพี่ครับเปิดประตูให้ผมหน่อยครับพี่ แต่เขาบอกว่าเข้าไปห้องนี้ได้ไงเข้าไปยังไงก่อน
เออ
พี่พี่พี่เปิดประตูให้ผมก่อนครับพี่ บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตามเจ้าที่ก่อนจะเข้าไปห้องใครเนี่ยเราเข้าไปได้ยังไง
เออ
แล้วสิ่งที่คาดคิดไว้เป็นตามนั้นเลยห้องพี่ขวัญเปิดประตูมากริ้ง <coughs> ผู้ชายคนนั้นกับพี่ขวัญก็เดินออกมา
เออ
มันก็เฮ้ย พี่ครับพี่ครับเปิดประตูผมหน่อยครับ พี่แฟนพี่ขวัญพี่ขวัญเขา มองรู้แล้วไอเนี่ยมันจำเสียงได้เนี่ยไอ้น้องผมก็เนี่ย
อืม
แต่แฟนเขาก็ไม่รู้พี่ขวัญก็บอกเฮ้ยพี่พี่ ช่วยน้องหน่อยที่น้องน้องเข้าไปติดอยู่อะไรยังไงไม่รู้พี่ แฟนพี่ขวัญก็บอกเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคนรอเจ้าที่รออะไรมาก่อนเราไปเปิดห้องเขาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง
ใช่
ไม่ได้หรอก เขาก็รอคนคนนี้มารอพอขึ้นมาคนนั้นคนนี้ขึ้นมา ก็บอกเอ้าคุณเข้าไปยังไงนี่ห้อง ห้องคนชื่อนี้ชื่อนี้นะแล้วคุณเข้าไปได้ยังไง
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ
บอกพี่ครับพี่ครับเปิดตู้ผมก่อนเถอะผมติดอยู่ข้างในด้วยพี่พี่
อืม
เจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็ต้องมาอ่ะเราพอก็งัดประตูให้ งัดแม่กุญแจออกให้ ก็เปิดเอาไอ้น้องนี่ออกมา ก็ไปยืนคุยกันหน้าห้องอ่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยน้องผมก็ห้ามไปไหนนะอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม ล็อกไว้ก่อน
เพราะว่าโธจะปล่อยไปได้ไงอ่ะ
ล็อกตัว ล็อกตัวไว้ก่อน ใช่
จะปล่อยไปได้ไงอ่ะคุณเข้าไปห้องคนอื่นเขาได้ยังไงแล้วแล้วแม่กุญแจล็อกอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าคุณไม่ได้เข้าจากหน้าประตูแน่ๆจริงไหม
ครับ
เขาก็ล็อกก่อนล็อกไปก่อนเดี๋ยวยังไงสอบสวนอะไรกันก่อนเข้าไปยังไงน้องผมก็เล่าว่า เล่าความจริงก็ไม่ได้เพราะเพราะพี่ขวัญกับแฟนก็ยืนอยู่ข้างๆอ่ะ
อื้อฮือ
จะบอกยังไงว่าพี่ผมไปนอนกับพี่ขวัญเข้ามาพอผัวพี่ขวัญมาผมมันกระโดดมาห้องเนี้ย
เออ
จะเล่าอย่างนี้ได้ไง
โอ้โฮ เฮ้ย
มันเล่าไม่ได้อ่ะ แล้วรอพอก็สองสามคนก็ยืนล้อมอยู่อ่ะ มันเข้าไปได้ไง
เออ
เอาเอาบัตรอะไรมาดูมันยังไงดีถ้าถ้า ไม่งั้นอ่ะผมต้องนำตัวคุณส่งเจ้าที่ตำรวจนะ
อืม
เรื่องราวใหญ่โต คราวนี้จะเอายังไงอ่ะก็
โอ๊ย
ก็เล่าในแบบที่มันเล่าอ่ะ
ครับ
เราบอกเนี่ยพี่ผมก็ไปเที่ยวมาแล้วมีพี่ผู้หญิงคนนึงก็อยู่ห้องนี้แหละ เขาก็ชวนผมมาเที่ยว
อืม
ผมก็ขึ้นมากับเขาที่ห้องนี้แหละ มันเล่าไปแบบนี้นะ
ครับ
ซึ่งผู้หญิงมันรู้ในห้องไม่มีใครอ่ะ แล้วแล้วพอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงที่ไหนผู้หญิงอยู่ห้องนี้อ่ะที่พี่งัดผมออกมานี่แหละ
อืม
เฮ้ยคุณไปเจอเขาได้ยังไง จริงๆพี่ผมไปเที่ยวมาแล้วผมก็มาส่งเขาที่นี่แหละ
เออ
ผมขึ้นมาเนี่ยแล้วผมตื่นมาผมอยู่ในห้อง ที่ไหนไม่รู้ผมเลยตะโกนเรียกคนอย่างเงี้ยพี่
เออ ๆ
รอพอบอกเดี๋ยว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 พึ่ง พี่ผู้หญิงห้องเนี้ย เขาไม่อยู่นานแล้วนะ
เออ
เออ เขา ไม่ได้อยู่นานมากแล้วนะ แล้วคุณจะบอกว่าผู้หญิง ห้องนี้ได้ไงพี่เขาชื่ออะไรไหนบอกชื่อมาดิ
เออ
หยิบ ชื่ออะไรวะไม่รู้อ่ะ
เออ
ก็ต้องก็ต้องมั่วก็ต้องน้ำน้ำไปก่อนนะเอาตัวรอดกันนะมันใช่คำนั้นนะ
ครับ
ก็ชื่อพี่นั้นพี่นี้มันก็บอกไป ไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่แล้วพี่ห้องนี้เขาชื่อนี้
อืม
และพี่ห้องเนี้ย ก็ตายมาเจ็ดเดือนแล้ว
อุ๊ย
เขาตายอยู่ในห้องนี้แหละมาเจ็ดเดือนแล้ว
โอ๊ย
ห้องนี้ถูกปิดตายตั้งแต่ที่เขาเสียชีวิตในห้องนี้
โอ้โฮ
แม่งเอ้ยยิ่งกว่าแจ็คพอตแตกน้องกู นี่
ฮะ
นี่แหละพี่ผมไปเที่ยวกับเขามาเขาให้ผมมาห้องนี้จริงๆพี่
โอ้โฮ เฮ้ย
มันโดนผีหลอกแล้วอย่างเงี้ย เออพี่ผมเนี่ยผมตะโกนเรียกพี่นี่ไงผมตะโกนเรียกคนมาช่วยผมนี่ไง เออพี่เขาไม่อยู่แล้วเพราะว่าห้องเนี้ย เออแม่เขาอ่ะก็ประกาศขายตั้งนานแล้วเนี่ยมันดูป้ายหน้าห้องดิ
โอ้โฮ
ห้องนี้ขายหรือให้เช่าเห็นป่ะเนี่ย เข้าไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
ผมก็ไม่รู้พี่พี่ผู้หญิงก็พาผมมาโมมะโมเมไปเรื่อยตอนเนี้ยแต่งเรื่องไปก่อนเอาตัวรอดไปได้ก่อน
อืมๆ
รอปอลงมาเอาไหนตรวจค้นไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่เป็นของมีค่าหรืออะไร
ครับ
เราพอก็บอกเออไม่ต้องค้นมันหรอกมันจะมีของมีค่ายังไงห้องนี้มันไม่มีของอะไรเลยห้องว่างๆ
อืม ๆ
มีแต่เตียงอันเดียวอ่ะ
โอ้โฮ
มันจะเอาอะไรได้วะ มันก็บอกไหนพี่จริงเหรอเปิดเอาเราพอเปิดไม่มีไฟเนี่ยเราพอก็ฉายก็ฉายให้ดูเนี่ย มีอะไรที่ไหนอะห้องโล่งมีเตียงอันนึง
โอ้โฮ โอ้โฮ
แจ็คพอตเป้
ครับ
ยิ่งกว่าแจ็คพอตหวังจะไปนอนกับพี
โอ้โฮ
อาร์ สาวสักคนไปเจออะไรก็ไม่รู้
อื้อฮือ
แล้วความจริงก็ไม่ได้แต่ผัวพี่เขายืนอยู่ข้างๆจะพูดยังไงอ่ะ
เออ
เอออย่างโชคดีซึ่งซึ่งโมมะโมเมจนรอพอว่าเชื่อว่าเออจริงเออสงสัยพี่เขาเฮี้ยนว่ะสงสัยพี่เขา
โอ้โฮ อื
พาไอ้หนุ่มนี้มาจริงอ่ะไม่งั้นมันจะเข้าไปได้ไงอ่ะ
ม เออ
จริงนะ
ครับ
เออพี่พี่ขวัญก็สำทับไปว่าเออเนี่ยน้องโดนผีหลอกแล้วแต่อย่างเงี้ยน้องไปทำบุญนะไปอะไรนะจ๊ะ
เออ
เออสำทับแกโตกันไปพารวัน
ครับ
จนกลับออกมาแล้วมันก็มาเล่าให้ฟังที่เมื่อคืนผมเจอแจ็คพอตไปนั่งไปนอนฟังเสียงคนมีอะไรกันตั้งทั้งคืนเลยพี่
อื้อฮื อ โอ้โฮ
เออดีจริงๆน้องชายผม
ครับ โคตรพีกเออ
นี่แหละครับเป้
โอ้โฮ
เรื่องใต้เตียงแค่เสียงก็สยิวแล้ว
เฮ้ย โอ้โฮ เดี๋ยวก่อนนะ เท่ากับว่าไอ้น้อง
อืม
แฟนพี่แฟน
อืม
แฟนของคุณขวัญนะ ไอ้น้องมึงโดนผีหลอกแล้ว
อืม อืม
แต่เชื่อหรือไม่
อืม
มึงอะโดนเมียมึงหลอก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหม
อืม
คือเดี๋ยวก่อนเรื่องเนี้ย
ใช่
มัน มัน มันมัน
ใช่
มันกลายเป็นเรื่องผีได้ยังไง คือ
อืม
ตอนแรก เอาง่ายๆ คือผู้หญิงพามาไปกับผู้หญิงเขา หวังที่จะไปมีอะไรกับเขาอะ โดยที่
อืม
ไม่รู้เลยว่าเขามีผัวอยู่แล้ว ปรากฏว่าเจอแจ็คพอตแรก นั่นก็คือผัวเขามาเคาะประตู
อืม
เอาตัวเองต้องเอาชีวิตรอดก่อน
อืม
อันนี้คือ ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ
อืม
บอกได้เลยว่าตายแน่ๆ ก็ต้องเอาตัวรอดก่อน โดดเข้าไปอีกตึกนึง เป็นผมก็โดด ถ้าถ้า
อืมห้องข้างห้องข้างๆนี่แหละ
ถ้ามัน เออ ถ้ามัน
ไม่รู้แหละ
ถ้ามันรู้ว่า เอ้ย มันไม่เสี่ยงกันไป ผมก็โดด โดดไปปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
เอาตัวรอดก่อน หลังจากนั้นโอ้โห
เออ
มันก็ทำไมไม่ออกไปสักทีว่า อยู่อยู่
เออ
อยู่ อยู่ห้องก็ ล็อก แต่อยู่ๆก็เปิดออกมาเอง เฮ้ย อันเนี้ยแปลก อันเนี้ยแปลกแล้ว
มันมัน อ่ะเป้คิดดูว่าคนนั่งคนนั่งพิงกำแพงระเบียงเนาะ
เออ
แล้วมือมันก็บิดลูกบิดกึกกึกแม่งล็อกอะกึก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 แม่งล็อกแล้วมันก็บิดกึกกึกเข้าบีทีมันกึก
โอ้ย ตอนนั้นน่ะ
เฮ้ยแม่งเปิด
ตอนนั้นนะ ผมว่าถ้าเป็นผมอาจจะคิดว่า
อืม
ประตูอาจจะไม่เปิดเอง อาจจะมีคนอยู่ในห้องเนี่ยเปิดออกมา
เออ เรานี่แหละ
เฮ้ย ชิบหายแล้วทำไมดีวะ
เอ้ย
อันดับแรกเลยกูว่ากูเป็นขโมยแน่นอนเลยแต่ในใจก็ต้องคิดแผนสองก่อนว่าเอ้ย
เอ้ย เรา เออ
กูต้องบอกความจริงเขาแล้ว แต่ปรากฏว่าเข้าไปในห้องไม่มีใคร
ใช่
แล้วก็ตวเองก็เข้าไปด้วยอยู่ๆโอ้โหแจ็คแจ็คพอตที่สามตามมานั่นคือมีคนเข้ามาต้องหลบตัวก่อน
อืมั ใช่
โอ้โหแล้วก็ตอนนั้นผมบอกได้เลยว่าหัวใจนี่แทบจะหยุดเต้นเลยนะ
อืม
โอ้โหแบบ ไม่อยากจะกระดิกตัวไปไหนเลยอะ ต้องรออยู่อย่างอย่างนั้นนั่นนิ่งๆให้ให้เขามีกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยค่อยว่ากันไปเป็นผมนะ
อืม อืม อืม
คิดในใจอยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นผมผมจะทำยังไงดี
อืม
ผมจะรอให้เขาอย่างนี้เหรอ เออลุกพรวดแล้วก็พังประตูออกไปเลยดีกว่าหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยดีกว่า
ถ้า ถ้าออกไปกลางทางมันแบบเฮ้ยมันเห็นไหมคนก็คิดแบบเฮ้ยเขาแข่งกิจกรรมเปิดเขาไปห้องน้ำด้วยกันหรือเราได้ออกไปได้
อืม เออเออเออ
ว้าย
โอ้ยสมมติสมมติว่าไอ้น้องคนนี้เขาตัดสินใจแบบว่า
อืม อืม
อ่ารอเข้าจังหวะเข้าห้องน้ำแล้วก็พรวดออกไปเลยแล้วถ้า
อืม อืมอืม
พรวดออกไปเลยปรากฏว่า ติดติดไอ้แม่กุญแจอยู่แล้วก็หันกลับมาไม่มีใครอยู่โอ้โห
นั่นน่ะสิ อืม อืม
อันนี้ก็ช็อกอีกแบบหนึ่ง
มันก็คือช็อตที่มันใช่มันคือช็อตที่สุดท้ายที่แบบมันค่อยๆถอยตัวออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีคำคำหนึ่งพี่หนอเอ่ออาจารย์หนอมันมีคำคำหนึ่งตอนที่เขากำลัง
อืม
เอ่อแทรกแทรกตัวออกมาจากเตียงอะ ขยับออกมาแล้ว
ใช่ อืม
ตัวในจังหวะที่เขากำลังจะพ้นอยู่แล้วมันมีหน้าของคนก้มลงมาแล้วพูดคำว่า
ใช่
อะไรนะที่เขาพูดว่า
จะไปไหนจ๊ะ
เออ ไม่ฟัง
ไม่ฟังต่อเหรอ
เออไม่ฟังต่อเลยนั่นก็โอ้ย นั่นก็แปลว่า
มันมัน มันก็รีบถอยเต็มที่นะคนน่ะ
นั่น
พอพอรู้แล้วว่าเจ้าของห้องเขารู้ว่าเราอยู่ข้างล่างอ่ะ
นั่นก็แปลว่า
มันก็มันมันก็ถอยตัวมารีบๆออกมา
เออเออนั่นก็แปลว่า
อืม
คนที่อยู่ในห้องนี้ก็คือผีเนี่ยเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วเขาหลอกเลยแหละ
ถูกว่ามันอยู่ที่นอนใต้ที่นอนกูเนี่ยเขาก็ทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วคนที่เสีย
พอพอมันพ้นเตียงคิดดูนะเตียงมันพอพ้นเตียงมาแล้วมันหันไปมันจะบอกว่าพี่ผมก็พอเราจะหันไปพี่
เออเออ
ไม่มีใครไม่ได้คนเดียวบนที่นอน
โอ้โหอันนี้คือแทบจะช็อกอีก ช็อกแล้วช็อกอีกอะแล้วก็ เขา เขาได้บอกไหมว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในห้องที่เสียชีวิตเนี่ย สาเหตุที่เขาเสียจากอะไร
อืม เขาเป็นผู้หญิงขายบริการเนาะแต่ทำนั้นดีกว่า
อ๋อ
เขาเป็นผู้หญิงขายบริการก็มากับแขกอย่างเงี้ย
ว่าแล้วเพราะว่าการที่การที่เขาทำให้เห็นอาจจะเป็นจิตสุดท้ายของเขาสิ่งที่เขาทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไอ้น้องคนนี้ได้ไปเจอภาพที่เขาอาจจะ
อืม อืม
เป็นช่วงสุดท้ายของเขาแล้วก็อาจจะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันเดาเดาอาจจะมีการเออทะเลาะกันหรือจับได้อะว่านไปแล้วก็
อืมเดา ใช่ ก็ว่าไป
เออถูกฆาตกรรมในห้องนี้ก็ว่านไปเนาะ
อืม
โอ้เท่ากับว่าห้องนี้ถูก ปิดตายมานานเพราะว่าเขาประกาศขาย
ใช่
โอ้โห ตอนแรกผมฟังนะ ที่จริงแล้วทำไมรปภต้องโทรต้องโทรไปตามเจ้าของห้องก่อนก่อนที่จะไขเพราะว่าไม่สมควรที่จะไปงัดของเขาถูกต้องไหม
อืม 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 อืม
เออ
อืม
ใช่ไหมแต่พอดูจากสถานการณ์แล้วที่เขางัดออกมานั่นก็แปลว่าเขารู้อยู่แล้วว่าห้องเนี้ย มันไม่มีคนอยู่แน่นอน
มันไม่มีคนมันไม่มีคน
เออแล้วก็อยาก
มันถูกปิดตายนานแล้ว
ยังไงยังไงยังไงก็ทางงัดออกมาเนี่ยก็ต้องจับตัวนี้ไอคนนี้เอาไว้ก่อนค่อยว่ากันค่อยว่าไว้ว่ากันที่หลังเพราะว่าจะไป
ใช่ อืม
ให้ไอ้น้องมันอยู่ข้างในอย่างนั้นตลอดไปมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหม
อืม อืมใช่
เออสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องความลี้ลับไปว่าไอ้น้องคนนี้ไอ้น้องคนเนี้ยอาจจะมีมีเขาเรียกวิญญาณของผีของน้องผู้หญิงคนเนี้ยไปพามาแล้วก็มามีอะไรอยู่ในห้องน
อืม อืม อ่าใช่ ไปพามาจริงๆเออ
ี้ สุดท้ายคนที่โดนหลอก และน่ากลัวที่สุดนั่นก็คือแฟนของคุณขวัญนั่นเอง
อืม อืม
โดยที่เขาสวมเขาโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้โคตรโคตรใจเย็นเลือดเย็นมากๆเลยนะ
อืม
เนาะ
อ่ะจะพูดยังไงวะเฮ้ยน้องอย่างนั้นอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ได้ไอ้ผัวก็อยู่ข้างๆจะทำไง
โอ้โห
บอกโอ้น้องออกมาได้โชคดีนะไปทำบุญซะนะน้อง
โอ้โหโอ้โห
เออ
หารู้ไหม
เออนี่แหละ
อือหือพลิกแล้วพลิกอีกใต้เตียงแค่เสียงก็สยิวนะครับ
อืม นั่นแหละเป้อืม
อืมขอบคุณอาจารย์หนอมากๆนะไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้
ได้ครับผม
โอ้
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายไปอาจารย์หนอยังไงก็ฝากดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะ
ได้ครับผมได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเป้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม